สวัสดีครับ วันนี้จะทำดินเลี้ยงตัวอ่อนหนอนด้วง ก็จะใช้แค่ปุ๋ยคอกกับดินปลูกต้นไม้อะดินใบก้ามปู เดี๋ยวเอาดินให้ดู ก็จะเป็นลักษณะนี้มีใบก้ามปูอะไรเยอะแยะเลย จะต้องมาร่อนก่อนนะ ปุ๋ยคอกกับดินใบก้ามปูอะ ออกลมแล้ว เอาปุ๋ยคอกกับดินใบก้ามปูมาร่อนก่อน แล้วก็ไอ้ขอนไม้เนี่ยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ลึกประมาณนี้ ลึกประมาณนี้มันก็อยู่ได้ละ แล้วก็เอามาร่อนแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง เนี่ยแล้วขอนไม้นี่ก็ เอาไว้สังเกตหนอนด้วงมันจะมากินแถวๆขอนไม้อะ ไหนวันนี้มีขึ้นมาไหม นี่ไงตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมครับ ตัวเบลเลอร์เลย ค่อนข้างสมบูรณ์นะ ใช้ดินเนี้ย เอามาร่อนหน่อยก็ ไม่ต้องฉีดน้ำเพิ่มนะ ตอนผมเลี้ยงแรกๆมันฉีดน้ำเพิ่มแล้วมันชื้นเกินอ่ะ มันเลยตาย แต่เนี่ยไม่ต้องฉีดน้ำเพิ่มเลยก็ปิดฝา ฝาผมไม่ได้เจาะรูอะไรอ่ะ นิดเดียว ใช้กล่องไปแต่ปิดฝาเหอะ ปิดฝาดีกว่า ก็เนี่ย ปุ๋ยคอกเนี่ย ปุ๋ยคอกมาร่อน เอามาร่อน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  แล้วก็เอาดินใบก้ามปูผสมไปหน่อย เอาใบก้ามปูใส่ไปด้วยก็ได้ ผสมผสมไปหน่อย แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง นิดเดียวนะ ให้มันแฉะแฉะเป็นเงี้ย เป็นก้อนๆแตกได้นะ เนี่ย แล้วก็เอา กระป๋องอะ อันใหญ่ๆหน่อยอะก็ใส่ไปเลย โปะหน้าไปเลยก็ได้ไม่ต้องทำเป็นรองพื้นไม่ต้องทำเป็นอะไรหรอก โปะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมากินเองมันได้กิน ปุ๋ยคอก ผมว่าปุ๋ยคอกใช้ดีกว่าพวกอย่างอื่นนะ ในปุ๋ยคอกมันมีพวกเศษฟางไง หนอนด้วงก็จะกินพวกเศษฟางเนี่ย เป็นตัวอ่อนหนอนด้วง ด้วงกว่าง กวางชนอะ ผสม ใช้ได้แหละ มันก็ผสมแบบง่ายๆ ไม่อะไรมากอะ ก็ปุ๋ยคอก ดิน พวกนี้สนามหลวงสองก็มี รู้จักว่าไม่รู้จักอีก สนามหลวงสอง ปุ๋ยคอกกับเนี่ย ดินใบก้ามปูไปร้านต้นไม้บอกเขาเลยเอาปุ๋ยคอกกับดินใบก้ามปู ปุ๋ยคอกอะเวลาร่อนร่อนค่อยๆหน่อย เพราะว่ามันไอ้นี่ ฝุ่นเยอะมากแล้วกลิ่นค่อนข้างสุดยอด ก็แค่นี้แหละ ใบก้ามปู ดินใบก้ามปูไม่มีอะไรมาก แล้วไม่ต้องรดน้ำนะ ถ้าดินไม่แห้งมากๆ ดินเป็นผงอย่างนี้ ไม่ต้องรดน้ำดีกว่า เพราะถ้ารดไปมันจะชื้นไง แล้วมันจะเป็นโคลนแล้วหนอนจะอยู่ไม่ได้ ก็แค่นี้แหละ จบแล้วครับ